อุดฟันภายใต้ยาชาและ rubber dam คุณหมอมีขั้นตอนหรือเทคนิคในการตรวจเช็คการสบฟันภายหลังการอุดฟันยังไงให้มั่นใจว่าไม่ over เกินไปหรือ under เกินไปครับอ่าเดี๋ยวเชิญหมอบอลนะครับ
ครับผมอย่างแรกครับสำคัญสุดเลยครับ ตรวจ occlusion ก่อนที่จะเริ่มฉีดยาชาครับผมคือเวลาเราใส่ rubber dam เนี่ยฉีดยาชาตลอดนะครับแปลว่า ตอนทำเสร็จคนไข้ก็ยังชาอยู่นะครับ occlusion เนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับถ้าเกิดคนไข้ชานะแปลว่าเราต้องรู้ครับว่าก่อนชาก่อนทำเขากัดฟันยังไงนะครับวิธีของผมครับคือหนึ่งเช็ค occlusion ใช้ Arti paper ให้คนไข้กัดก่อนทำนะครับสมมติผมอุดฟันซี่สี่หกครับผมใช้ Arti paper เช็ค occlusion ซี่สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะครับเสร็จแล้วก่อนทำนะครับยังไม่ฉีดยาชาเหมือนเดิมนะครับใช้ shim stock นะครับ shim stock มันจะบางๆนะครับอาจใช้ตัวที่แบบสิบห้าไมครอนก็โอเคเหมือนกันนะ วาง shim stock ไว้ที่สี่สี่และสี่ห้าแล้วให้คนไข้กัดแน่นๆนะครับผมเพื่อเช็คว่าก่อนทำเนี่ยสี่สี่ สี่ห้ากัดแล้ว เอ็ม ไอ พี แน่นกันแค่ไหน ถ้าสมมุติว่าก่อนทำครับคุณหมอให้คนไข้กัด shim stock ที่ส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 ี่ห้านะครับแล้วมันแน่นคุณหมอดึง shim stock ไม่ออกหรือดึงออกมาแล้วมันขาดนะครับแปลว่าก่อนทำเนี่ยสี่สี่สี่ห้าสบสนิทนะครับทีนี้ถ้าคุณหมอทำงานเสร็จครับถอด rubber dam ออกมา แล้วคุณหมออุดสี่หกใช่ไหมครับให้คนไข้กัด shim stock แบบเดิมที่ตำแหน่งเดิมสี่สี่ สี่ห้าครับสี่สี่ สี่ห้ามันอยู่ข้างหน้าสี่หกครับถ้าสี่หกมันค้ำครับสี่สี่ สี่ห้ามันลอยแน่นอนนะครับคุณหมอก็จะรู้แล้วครับถึงแม้คนไข้ชาอยู่ ก็จะรู้แล้วครับว่าเอ้ยสี่หกเราอุดมามันค้ำนะครับทีนี้คุณหมอก็ต้องมาเช็ค Arti paper ครับนะเอ้ย ค้ำละ contact area ของ สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด เปลี่ยนไปแค่ไหนเทียบกับก่อนทำนะครับแล้วก็กอขัดให้มันกลับเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ final check ด้วยการใช้ shim stock เช็คกับที่ สี่ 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 ห้า ให้คนไข้กัดครับ สุดท้าย final result ครับ สี่ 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 ห้า กัดบน shim stock ปุ๊บ ความแน่นความฝืดของ shim stock ควรจะเหมือนกับก่อนทำครับ
ครับก็ทำเหมือนหมอบอลเช่นกันครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็น Artifoil ครับ ซึ่งเป็นฟิล์มที่มีสีอยู่แล้วอาจจะหนากว่า shimstock นิดนึง แต่ว่าจะได้ไม่ต้องสลับไปสลับมานะครับ แต่หลักๆคือคุณหมอต้องมีตัวกระดาษเช็คสบที่บางระดับ shimstock นะครับ เพื่อใช้เช็คว่าฟันมันแตะกันแล้วจริงๆ ในฟันที่หน้ากว่าบริเวณที่อุดจะเช็คได้ง่ายกว่านะครับ